สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกันย์ทุกท่านเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo ค่ะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในเดือนกันยายนนะคะ ของชาวลัคนาและก็ชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ในช่องพี่หมอเริ่มนับตั้งแต่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนไปถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ใครที่รู้ว่าตัวเองเกิดในช่วงนี้นะนับเป็นราศีกันย์ได้ทุกคน แล้วก็ใครที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ก็สามารถฟังคลิปนี้ในช่องพี่หมอได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ฟังได้ทุกคลิปของชาวราศีกันย์ในช่องนี้เลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ พี่หมอจะเริ่มเปิดดวงความรักความสัมพันธ์ผ่านไพ่นะคะ ก่อนอื่น พี่หมอพูดนิดนึงนะคะ ในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นต้นไปนะ ต่อไปนี้พี่หมอจะอ่านความรักความสัมพันธ์เป็น2 part ก็คือคนโสดแล้วก็คนมีคู่โดยการเปิดใหม่นะคะ คือปกติเนี่ยพี่หมอจะเปิดไพ่มาเซตเดียว แล้วก็อ่านแบบตีความทั้งของคนโสดและคนมีคู่ แต่ว่าในเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะ พี่หมอจะปรับใหม่เป็น คนโสดก็เปิดไปเลยเซตหนึ่งคนมีคู่ก็เปิดไปเลยเซตหนึ่งนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นความละเอียดมากขึ้นนะ เห็น detail ที่มันเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยเหมือนเดิมเนาะ คนโสดในเดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีกันย์และลัคนากันย์ มีโอกาสแล้วก็สถานการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคนโสดบ้างนะจะมีคนน่าสนใจเข้ามาไหม แล้วก็ มีเกณฑ์จะ ได้เจอเนื้อคู่ไหมเนาะไหนดูซิไพ่เห็นอะไรนะคะ หนึ่งดาบ Hangman Emperor The Moon The Strength เด็กถ้วย Lover 7ถ้วย 6ถ้วย และ 9 ดาบ คนโสดนะคะ ชาวกันในเดือนกันยายนนะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะ เพิ่งโสดด้วย คือเพิ่งโสดหมาดๆเลย เพิ่งผ่านการตัดสินใจ เลิกลากับความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรือคนรักเก่ามานั่นเองนะคะ ไม่ทุกคนนะ ใช้คำว่าหลายๆคน ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสภาวะนั้นลองฟังดูนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยก็แปลว่าคุณเนี่ยยังไม่สนใจเรื่องความรักอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะเป็นโสดนะ อยากจะอยู่เป็นโสด อยากจะใช้ชีวิตคนเดียว หรือว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นหรอก แต่ตั้งเป้าหมายไปที่เรื่องของการงานหรือว่าการเงินไปเลยนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณอยากจะพักหรือว่าอยากจะเบรกเอาไว้ก่อน ไม่อยากจะไปคิดอะไรเยอะ แต่จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ ต่อให้คุณเนี่ยมีเป้าหมายว่าตัวคุณเนี่ยจะไม่เอาละยังจะไม่พิจารณาใครทั้งนั้น หรือว่ายังไม่อยากจะกลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับใครทั้งนั้นนะ ก็มีเกณฑ์นะ ยิ่งถ้าเป็นคนที่เพิ่งเลิกกันมานะคะ ว่าคนเก่าเนี่ยเขาอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ มาง้อมาขอคืนดีนะคะ แต่ถามว่าชาวกันเนี่ยจะให้โอกาสเขาไหมบอกเลยว่ามันก็ยากอะพี่หมอมองว่าอย่างที่บอกค่ะ การเปิดมาด้วยไพ่หนึ่งดาบเนี่ยพี่หมอว่าคุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวในเรื่องนั้นๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เราคุยเรื่องอะไร ความรัก ก็แปลว่าคุณวางเป้าหมายให้ตัวเองไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณเลือกแล้วแหละ เลือกเส้นทางของตัวเองแล้ว แล้วก็ตัดสินใจไปแล้วนั่นเองนะคะ ต่อให้เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้ตัวคุณเนี่ยลังเล จริงๆชาวกันเองเนี่ยก็รู้สึกว่า จะบอกว่าไงอะ ไม่แน่ใจในตัวเขาในตัวของเขาเท่าไหร่ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าถ้าเรากลับไปในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะทำให้ดีขึ้นหรือแย่ลง กันก็เลยรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่อยากจะพักหัว อยากจะอยู่เฉยๆ ไม่อยากจะคิดอะไรเยอะนะคะ อยากจะหาความสุขใส่ตัวมากกว่า บางคนก็ไปทุ่มเทให้เรื่องของการงาน บางคนก็ไปทุ่มเทในเรื่องอื่นๆไป เหมือนแบบที่ไม่ใช่ความรักอ่ะ คุณจะไปใส่ใจเรื่องพวกนั้นแทนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็น part ที่เพิ่งเลิกลากับใครมานะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้เป้าหมายของคุณก็ไม่ใช่เรื่องความรักอยู่ดีนะคะ หลายๆคนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่การงานหรือว่าการเงินหรือว่าชีวิตด้านอื่นๆเนี่ยมันกำลัง ไม่อยากใช้คำว่าประสบปัญหา แต่เป็นว่ามันอยู่ในช่วงสำคัญอ่ะเหมือนกับว่าการงานเนี่ยอยู่ในช่วงของการแบบกำลังจะเลื่อนขั้นกำลังจะมี การขอย้ายกำลังแบบ มันเหมือนมีเรื่องอื่นให้คุณคิดน่ะหรือว่าการเงินเนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบ ตึงมากเลยอ่ะเราจะต้องไปคิดก่อนว่าเราจะทำยังไงให้ได้เงินมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยต่อให้มีใครเข้ามานะคะ เขาก็เป็นแค่ เหมือนจุดที่มันดึงสายตาคุณไปได้แค่ชั่วคราวอะแต่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องไปให้ความสัมพันธ์ให้ความสำคัญกับเขาขนาดนั้นหรือว่าต้องรีบตัดสินใจว่าเราต้องแบบเอ้ย ตกลงกับเธอต้องคบหากันอะไรอย่างเงี้ยกันไม่ได้มองแบบนั้นเลยนะคะหลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้แต่ถามว่ามีโอกาสจะเจอคนเข้ามาไหมมีแน่แล้วก็ไม่จำเป็นแล้วนะทีเนี้ยว่าจะต้องเป็นแฟนเก่าเป็นคนเก่าแต่พี่หมอมองว่า เป็นมันเวลาคนเนี้ยเข้ามากันจะรู้สึกเหมือนคุ้นเคยค่ะ อาจจะมีความคล้ายคลึงกับคนในอดีตคล้ายแฟนเก่าคล้ายคนคุยเก่าหรือว่าคล้ายเพื่อนเก่ายังได้เลยนะหรือว่าคนคนนี้อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วแต่ว่ายังไม่เคยแบบ พูดคุยกันแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในเดือนนี้เขาเข้ามา หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้เราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ชาวกันเองเนี่ยแหละแค่ยังไม่ได้รับเอาไว้นะคะรู้สึกว่าเราอยากจะไปโฟกัสสิ่งอื่นก่อนนั่นเองแต่ถ้าถามพี่หมอว่าแล้วถ้าสมมติว่าหนูเนี่ยไม่ได้ตอบรับไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าอ่ะกลับมาขอคืนดีหรือคนใหม่ๆที่พี่หมอพูดไปแล้วนะหนูยังไม่ตกลงรับเขาเข้ามาในชีวิตแล้วเขาจะหายไปไหมก็บอกเลยว่าไม่หาย <laughs> อันนี้ก็บอกเลยว่าไม่หายนะคะเขาก็เข้ามาให้เรารู้ว่าแหละเดือนนี้เข้ามาให้เรารู้ว่าเราเนี่ยมีเขาอยู่นะ ประมาณนั้นนะคะถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยหันไปให้ความสนใจคนคนนี้ก็ได้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูชาวกันที่มีคู่กันบ้างดีกว่าค่ะ ลัคนาราศีกันที่ไม่โสดนะในเดือนกันยายนเนี่ยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง ควีนไม้ ควีนเหรียญ เด็กเหรียญ เอ๊ะ มาตำแหน่งเดิมไหมเนี่ย ในคนโสดก็มาเนาะ เจ็ดไม้ แฮงแมน ห้าเหรียญ Wheel of Fortune หนึ่งไม้ อัศวินไม้ โอเค แล้วก็คิงเหรียญนะคะ ชาวกันเนี่ยต้องบอกว่าในแง่ของความสัมพันธ์ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อันนี้พี่หมอบอกก่อนนะ เดี๋ยวพี่หมอค่อยอธิบายแฮงแมน5เหรียญแล้วก็7ไม้นะคะ ว่ามันเข้ามาแล้วส่งอิทธิพลอะไรกับชาวกันได้บ้างในเดือนนี้นะคะ แต่ถ้าเรามองหลักๆอ่ะรู้สึกว่ามันมีความมั่นคงดีค่ะ ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยยังไปได้เรื่อยๆยังไปได้เรื่อยๆ energy ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้หลากหลายนะคะ เป็นคนมีคู่ในลักษณะของเป็นแฟนกัน เป็นคนคุยกันนะ คนคุยเนี่ยมีเกณฑ์ขยับเป็นแฟนนะเดือนนี้นะ ถ้าเป็นคนคุยนะคะ ต้องเป็นคนที่คุยกันมานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มคุยเดือนนี้นะ ถ้าเกิดว่าเพิ่งมาเริ่มคุยเดือนนี้มันจะไปอยู่ในโหมดคนโสด ก็คือคุณเปิดรับเขาเข้ามาเป็นคนมีเป็นคนคุยก่อน แต่มันจะยังไม่พัฒนาแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คุยกันมานานแล้วอะค่ะ ศึกษากันมานานแล้ว แล้วยังไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่ามีสถานะที่มันชัดเจนเดือนนี้มีเกณฑ์ที่มันจะชัดเจนขึ้นอันนี้ต้องแยกประเด็นกันไปนะคะ แล้วก็ มีความมั่นคง พี่หมอพูดไปแล้วเนาะ ก็คือหมายความว่ายังไงในเรื่องของความมั่นคง หมายความว่าไม่ต้องไปกังวลเลยค่ะว่าเราจะเลิกกัน ซึ่งเราจะเลิกกัน part นี้มันจะต้องอยู่ในคู่ที่มันมีปัญหาคู่ที่มัน toxic ซึ่งคู่ของชาวกันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณยังแบบมีความต้องการเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือคุณยังต้องการเขา เขายังต้องการคุณและคุณและเขายังต้องการความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะ เป้าหมายหรือว่าทิศทางในความสัมพันธ์ก็ยังคงเป็นเป้าหมายและทิศทางเดียวกันอยู่ พูดง่ายๆ ก็ยังรักกันดีแหละ ถ้าเอาแบบสรุปง่ายๆ คือก็ยังรักกันดีนะคะ แล้วก็ยังดูแลเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกันค่อนข้างดี เพียงแต่ว่าในเดือนกันยายนเนี่ย พี่หมอมองว่า ทั้งคุณและเขาอาจจะมีเวลา ไม่ใช่มีเวลาแบ่งเวลาแล้วกันเนาะ ที่มันควรจะให้กันนะไปใช้เรื่องอื่นค่อนข้างเยอะค่ะ ซึ่งอาจหลักๆเลยการงานแน่นอนนะเดือนนี้ชาวกันเนี่ย ทั้งตัวคุณเองและคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีงานหรือว่า ความรับผิดชอบที่มันยุ่งเหยิงนิดนึงนะคะทำให้เราเนี่ยต้องเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องนั้นเหมือนแบ่งเวลาที่ควรจะมีให้กันนะไปใส่ใจเขา มันจะเกิดปัญหาอยู่ประมาณหนึ่งในช่วงเดือนในช่วงประมาณกลางเดือนนะคะ ที่พี่หมอเห็นช่วงนั้นเนี่ย ไม่คุณก็เขาอ่ะเหมือนมีคนใดคนหนึ่ง อยากจะเรียกร้องเวลาจากอีกคนนึง แต่อีกคนนึงเนี่ยไม่มีให้นั่นเองนะคะ หรือแย่หน่อยก็ทั้งคู่เลยนะ จริงๆคนทั้งสองคนอยากเจอกัน อยากมาเจอกัน อยากไปกินข้าวกัน อยากไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็ติดงาน เขาก็ติดงานนั่นเองนะคะ ต่างคนต่างเรียกร้อง อันนี้หมายความว่าต่างคนต่างพยายามที่จะหาเวลามาให้กันนั่นเองค่ะ แต่ว่าในช่วงนั้นมันยากหน่อย ช่วงประมาณกลางเดือนอาทิตย์ที่ 2เนี่ยปลายอาทิตย์ที่2เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบเจอกันยากไม่ค่อยมีเวลาให้กันเวลาว่างไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้นะคะช่วงนั้นน่ะถ้าผ่านไปได้ก็คือจบนะไม่ได้มีปัญหาอะไรลากยาวไปขนาดนั้นเหมือนกับ จริงๆพี่หมอว่านะไพ่เขาแค่ขึ้นมาเพื่อให้กันรับมือเตรียมตัวได้เลยนะเธอช่วงนี้เธอจะไม่ค่อยได้เจอคนรักคู่ครองของเธอเท่าไหร่นั่นเองนะคะแต่พอพ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะคะหรือบางคนมีเกณฑ์ที่แบบวางแผนจะเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันด้วยค่ะแล้วแผนการมันอาจจะถูกเลื่อนนะจากที่ตอนแรกเนี่ยเราวางแผนเอาไว้ประมาณเนี่ยช่วงกลางเดือนเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะนู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลามันทำไม่ได้นั่นเองนะอาจจะเลื่อนไปเป็นปลายเดือนนะคะแต่ก็ไม่ต้องกังวลค่ะในแง่ของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังค่อนข้างแฮปปี้ดีอยู่อีกหนึ่งข้อเสียเลยนะ อาจจะมากน้อยแล้วแต่คู่นะก็คือเรื่องของความโรแมนติกค่ะคู่นี้เนี่ยบางทีเนี่ยไม่ค่อยแสดงออกต่อกันเท่าไหร่หรือว่า อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยชอบที่จะแสดงออกแต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบที่จะแสดงออกแต่มันไม่ได้หมายความว่าการที่เขาไม่แสดงออกหรือเราไม่แสดงออกเนี่ยเราไม่ได้รักกันนะคะเพียงแต่ว่าเดือนนี้คุณอาจจะไปอยู่กับคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกอะช่วงนี้แฟนเราไม่โรแมนติกเลยหรือช่วงนี้เราไม่โรแมนติกเลยหรือแย่หน่อยไม่โรแมนติกทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย วิธีการแสดงออกอะมันไม่เหมือนเดิมในความรู้สึกของพี่หมอนะจากที่ปกติเราแบบโหยแบบคลั่งรักมีอะไรก็นึกถึงเขาก่อนหรือว่าแบบเป็นห่วงเป็นใยแบบ ทุกคนจะเข้าใจแหละว่าไอ้ part ของการแบบโรแมนต์น่ะมันเป็นยังไงแต่ว่าในเดือนเนี้ยพี่หมอแค่รู้สึกว่ามันลดน้อยลงเท่านั้นเองนะคะแต่อย่างที่พูดค่ะกันไม่ต้องกลัวคุณและเขาเนี่ยยังมี passion ในความสัมพันธ์ต่อกันสูงมากๆเพียงแต่ว่ามันแค่แสดงออกมาเนี่ย น้อยลงกว่าที่ควรเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็เหมือนกับว่าเกิด เขาเรียกว่าไงอะไพ่ขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยตั้งหลักรับมือไม่ต้องไปกลัวว่าคุณเนี่ย เขาและคุณเนี่ยไม่มีความโรแมนติกแล้วความรักมันจะสั่นคลอนมันจะมีปัญหาสำหรับพี่หมอไม่มองอย่างนั้นนะคะจริงๆต้องบอกว่าในช่วงที่ได้ใช้เวลาด้วยกันน่ะกลับยังจะแบบว่ามีสิ่งที่คุณกับเขาพยายามจะทำร่วมกันใหม่ๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็น activity ต่างๆกิจกรรมต่างๆหลายคนมีการวางแผนทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักในเดือนนี้ด้วยซึ่งก็เห็นไหมพอเราไปอยู่โหมดของธุรกิจอะจะให้เรามา in love ไปทำธุรกิจไปมันก็แปลกอะเนาะเราอาจจะต้องไปใส่ใจสิ่งที่เราสองคนสร้างร่วมกันก่อนเห็นไหมก็จะประมาณนี้เท่านั้นเองค่ะในเดือนนี้นะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะถือว่าโอเคเป็นเดือนที่มีความสุขอีกเดือนหนึ่งเลยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพบ้างดีกว่าค่ะสุขภาพของชาวราศีกันและลัคนากันในเดือนกันยายนนะคะ ไพ่เห็นยังไงบ้างขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะเปิดมาไพ่สวยๆ เด็กถ้วย หกไม้ โอเค แปดดาบ เดอะเฟียส ควีนไม้นะคะ สุขภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ดี นะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาได้บ้าง นะ มีได้บ้าง เรื่องอะไรได้บ้างนะ สำหรับพี่หมอที่สถิติเลย 8 ดาบเจอบ่อยๆเลยก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดวงตาค่ะทุกคน ระวังปัญหาเกี่ยวกับสายตาดวงตานะคะ บางทีมันก็ไม่ได้ต้องเป็นสายตาเสมอไปด้วยนะ เรื่องเกี่ยวกับตาเนี่ยอาจจะเป็นพวก ตาอักเสบติดเชื้อต่างๆนานานะ หรือว่า ตาเป็นต้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องรุนแรงเบอร์นั้นนะ คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นได้มากกว่าแค่เรื่องค่าสายตา เราอย่าไปโฟกัสแค่ค่าสายตานะคะทุกคน หรือว่าในช่วงเดือนกันยาเนี่ยทุกคนอาจจะใช้สายตาเยอะ ตามันล้า มันพร่า มันมัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องตาเนี่ย ถ้าใครแจ็คพอตไปเจอเรื่องตานะ อันนี้อาจจะเป็นปัญหาที่กวนใจหน่อย ทำให้เราเหมือนแบบใช้งานมันได้ไม่เต็มที่อ่ะ ช่วงนี้แบบอุ้ยเราจ้องคอม ปกติเราดูคอม เราทำคอมแป๊บเดียวเนี่ย ตาเราล้าๆ เราหลับตาพักสายตาสัก 30 วินาที ลืมตามามันก็เฟรชเหมือนเดิม แต่ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นสัญญาณถือว่าถ้าใครเจอปัญหาเรื่องสุขภาพตาพี่หมอจะเตือนว่ามันเป็นสัญญาณเริ่มต้นนะคะ ในเดือนนี้ไม่ร้ายแรงแต่ว่าในอนาคตไม่แน่ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามันผิดปกติมากจนเกินไป เราจะรู้สึกได้เนาะ มันร่างกายเราเนาะ ต้องไม่หลอกตัวเองนะว่าไม่จริงอ่ะ ไม่ หนูก็เป็นอย่างนี้แหละ อันนี้เรา ถ้าเกิดว่าใช่ มันเป็นอย่างนี้มา ก็ถือว่าไม่หลอกตัวเอง แต่ถ้าเรารู้อยู่แก่ใจว่าไม่ใช่ อันนี้พี่หมอแนะนำว่าให้หาคุณหมอนะคะ จะดีที่สุด มันเหมือนกับเราจะแก้ได้ทันท่วงทีนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะ ตามันก็จะเหมือนได้รับการดูแลแหละ แล้วก็อาจจะมีได้บ้างค่ะ เล็กๆน้อยๆ ปวดเมื่อยร่างกาย ปวดตามข้อตามกระดูกต่างๆนานา เล็กๆน้อยๆไม่มาก พักผ่อนก็หายนะคะ โดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอย่างที่บอกนะ เอาละจบแล้วค่ะทุกคนสำหรับความรักความสัมพันธ์ทั้งของคนโสดและคนมีคู่ในเดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะมาเปิดไพ่ตรงนี้ ใครที่ฟังการงานกันมาก่อนแล้วก็รู้แหละว่ามันคืออะไร ถ้าใครยังไม่ได้ฟัง คือพี่หมอไม่อยากพูดแล้วอ่ะ มันทำให้คลิปมันยาวยืดยาดมากเลยอ่ะ เอาเป็นว่าลองฟังกันไปเลยแล้วกันว่าไพ่ตรงนี้เขาจะมาอ่านอะไรนะคะ ก็ ง่ายๆเลยค่ะ เราจะมาดูกันว่า หากชาวลัคนาและชาวราศีกันนะคะ อยากจะไปไหว้พระ อยากจะไปขอพรร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดอยากมีคู่คนมีคู่อยากแต่งงาน ดูสิเราจะไปขอพรที่ไหนแล้วมันจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักได้บ้าง หรือมีวิธียังไงทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดีได้เจอคู่ครองที่ดีหรือว่าที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ รวมถึงสุขภาพด้วยนะ มาดูกัน อันนี้น่าจะเรื่องสุขภาพเลย เทพองค์นี้ท้าวหิรัญพนาสูร จริงๆอ่ะ ประวัติเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นอสูรนะคะ แต่พี่หมอก็มองเป็นเทพไปแล้วอะ <laughs> สำหรับพี่หมอนะ ในภาพเป็นพระพุทธาจารย์โต พระพุทธาจารย์โตใช่ไหมคะ แต่ว่าชื่อไพ่คือเกจิอาจารย์นะคะ เดี๋ยวจะตีความให้ฟังนะคะทุกคน พระแม่ตรีสติทั้ง3องค์นะคะ โอเค เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ในการทำบุญหรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นชัดนะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ถ้าเดือนนี้เนี่ยรู้สึกว่า โอ๊ยหนูอยากมีคู่มากเลยพี่หมอหนูเหงาอ่ะ หนูอยากมีแฟนอ่ะ ถ้าคนโสดเขากำลัง มองหาความสัมพันธ์อยู่อย่างเงี้ยเนาะ พี่หมอหนูอยากมีแฟนจริงๆนะ หนูจะไปขอพรที่ไหนได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย พระแม่ลักษมีค่ะ พระแม่อุมาเทวีค่ะ พระแม่สรัสวตีค่ะ หรือจะขอทั้ง3พระองค์เลยก็ได้นะคะ ก็ขึ้นมาให้เห็นเด่นชัดขนาดนี้ก็ต้องเป็นพระแม่แน่นอนนะคะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยที่ไหนก็ได้อีกด้วยนะ อันนี้บอกก่อน แต่มองว่าถ้าเอาตามคำถามที่เราถามจากไพ่เราก็ให้เกียรติครูบาอาจารย์ในไพ่เนาะ เปิดมาขึ้นมาขนาดนี้ก็จะแนะนำ3องค์นี้ก่อนเลยนะคะ หรือใครอยากจะไปขอกับ บางคนไม่ได้ จะใช้คำว่าอะไรดี ไม่ได้เชื่อหรือว่าไม่ได้มีความศรัทธา หรือว่านับถือในทางฮินดูมากนัก ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้เปิดใจแหละ เอาง่ายๆ แต่ว่าเชื่อในเรื่องของพระ เขาเรียกว่าอะไรในทางพุทธนะคะ ก็ไปขอกับพระสงฆ์ก็ได้ อันนี้ก็จริงๆนะ ก็เป็นเนี่ยสายเกจิอาจารย์นะคะ แต่พี่หมอจะแนะนำเป็น ที่คุณศรัทธาค่ะ ย้ำนะว่าที่คุณศรัทธา พี่หมอจะไม่เจาะจงลงไปแม้ว่าหน้าไพ่จะขึ้นมาเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะคะ แต่จริงๆแล้วสามารถ เป็นองค์ไหน เป็นรูปไหนก็ได้ค่ะ จะเป็นหลวงปู่มั่น จะเป็นหลวงปู่ทวด จะเป็น เกจิอะ ได้หมดอะทุกคนก็ตามชื่อไพ่เลยนะคะไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือการที่พี่หมออ่านอย่างเงี้ยเพราะพี่หมอรู้สึกว่าไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นแค่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนั่นเองยังเป็นได้อีกหลายๆรูปนะคะที่ทุกคนศรัทธาหรือนับถือเนาะเพราะว่า มันเป็นการอ่านพลังงานรวมค่ะมันไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่าจะต้องเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเพียงองค์เดียวหรือรูปเดียวนะคะ ในเรื่องของสุขภาพขึ้นท้าวหิรัญพนาสูรพี่หมอก็จะแนะนำแบบตรงตัวเลยค่ะว่าให้ไปขอพรกับองค์ท้าวหิรัญพนาสูรหากใครมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพในเดือนนี้นะคะหรือว่ามีใครเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องผ่าตัดจริงๆใน part การอ่านสุขภาพพี่หมอไม่ได้พูดเรื่องการผ่าตัดเพราะว่าพี่หมอก็ยังมั่นใจอะว่าไม่น่าจะมีแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแล้วกันนะ ก็ให้ไปขอพรกับท้าวหิรัญพนาสูรอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวพี่หมอเลยนะแล้วก็คนที่พี่หมอรู้จัก หลายๆคนนะคะ ไปขอพรเรื่องสุขภาพกับองค์ท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยแล้วเห็นผลกันเยอะมากๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็ จะขอเรื่องอื่นด้วยก็ได้นะส่วนตัวพี่หมอจะขอเรื่องการงานการเงินแล้วก็สุขภาพยังไม่เคยลองเรื่องความรักนะอันนี้บอกก่อนแต่ว่า ทุกเรื่องที่ขอได้แล้วก็มีโชคด้วยนะอันนี้แล้วแต่คนนะแต่ทิ้งท้ายไว้เผื่อใครอยากจะลองดูนะคะท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ย อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะทุกคนอยู่ด้านหลังอยู่ตรงวังพญาไทนะคะหาไม่ยากค่ะเราเข้าไปเราเจอโรงพยาบาลพระมงกุฎยังไงเราก็จะเจอศาลท้าวหิรัญพนาสูรแน่นอนนะคะถ้าถามเทคนิคพี่หมอจะชอบใช้ดอกกุหลาบในการไหว้นะคะบายศรีปากชามตามภาพเลยค่ะแล้วก็ที่เรียนรู้มานะที่แบบว่าเขาพูดกันเนี่ยก็คือท่านจะโปรดขนุนค่ะผลไม้อะค่ะก็ถ้าใครไปเจอแจ็คพอตนะในช่วงที่เขาไปแก้บนกันนะพี่หมอเคยไปเจออยู่หลายครั้งเหมือนกันนะหลายครั้งมากค่ะเขาเอาขนุนไปกองกันเยอะมากที่เนี่ย แสดงว่าเขาต้องสำเร็จเนาะ <laughs> แต่พี่หมอไม่เคยบนด้วยขนุนนะคะอันนี้บอกก่อนแล้วก็ ถ้าเป็นส่วนตัวพี่หมอจะเน้นไปที่บายศรีค่ะบายศรีปากชามหมากพลูดอกกุหลาบแล้วก็ ขนุนเนี่ยไม่เคยเอาไปไหว้เป็นลูกกับเขาสักทีเพราะว่าพี่หมอไม่สะดวกในการแบกไปนะคะก็จะใช้วิธีเป็นขนุนแกะแล้วอ่ะแล้วก็จัดสวยๆไปถวายอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะคะก็ลองดูหรือเราจะไปมือเปล่าไปด้วยใจยังได้เลยค่ะไปด้วยศรัทธาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคน ลองดูเนาะประมาณนี้ส่วนวิธีของการทำบุญนะคะเพื่อที่จะเสริมความรักความสัมพันธ์ก่อนอื่นต่อให้ไพ่ไม่ขึ้นพี่หมอแนะนำเองละกัน เราต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะเราต้องเริ่มจากการที่เราให้เขายังไงเราก็จะได้แบบนั้นกลับมาอันนี้สำคัญมากๆนะความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะพยายามเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะคะทุกคนเราต้องแบบไปด้วยกันไปพร้อมๆกันจับมือกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใน part ทางที่เราทำได้ก็ทำให้เต็มที่ก็คือ รักให้ดีนะทำให้ดีมันก็จะออกมาดีนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะขอแล้วกันนะ ไม่ใช่ ถ้าอยากจะทำบุญหรือว่าเสริมดวงเนี่ยพี่หมอก็มองไปที่เรื่องของการทำสมาธิค่ะ แล้วก็การแผ่เมตตา หมายความว่านอกเหนือจากการทำบุญทั่วๆไปเนี่ย การปฏิบัติสมาธิไหว้พระสวดมนต์มีส่วน อันนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันช่วยยังไง แต่ ไม่รู้สิ ลองดูไปลองกันเองดีกว่า ในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระหรือการทำสมาธิ เพียงแต่ว่าทิ้งท้ายเอาไว้ว่าทุกครั้งค่ะที่เราทำในการปฏิบัติสมาธิหรือว่าในการสวดมนต์ไหว้พระแนะนำให้แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล ถามว่าอุทิศให้ใคร อุทิศให้ตัวเราเอง อุทิศให้ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ของเรา แล้วก็อุทิศให้คนรักของเรารวมถึงเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ลองดูนะคะ รวมถึงการทำบุญทุกแบบที่ไม่ใช่การนั่งสมาธิหรือว่าปฏิบัติธรรมเนี่ย แนะนำเลย เวลาคุณทำบุญอะไรก็แล้วแต่ในเดือนกันยายนเนี่ยให้แผ่เมตตาทุกครั้งนะ ก็มีส่วนเป็นเทคนิคเสริมเข้าไปแล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ โอเค ก็ครบถ้วนจบแล้วค่ะสำหรับ จะไปการงานการเงินอีกแล้วสำหรับความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพของชาวราศีกันในเดือนกันยายน ก็พี่หมอหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับชาวราศีกันไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ฝากชาวกันทุกคนให้ติดตามคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะคะ หรือว่าใครมีคำแนะนำอยากจะติชมอะไรเนี่ย พี่หมอยินดีนะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะยังเอ็นดูกันอย่างนี้ต่อไป แล้วก็ support กันอย่างนี้ต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ